นี้เราจะมาพูดถึงการบริหารความเสี่ยงนะครับว่าเราจะทำยังไงให้พอร์ตเรานะสามารถเติบโตได้ในระยะยาวครับ คือต้องบอกว่าถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องนี้จริงๆ ยากมากครับที่จะอยู่รอดในตลาดนี้ได้ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ผมอยากจะมาแชร์เรื่องนี้นะทุกคนการ Money Management เนี่ยหรือการบริหารความเสี่ยงนะครับ ผมเองนะมองข้ามเรื่องนี้ในตลอดเวลาใน สาม ปีแรกในการเทรด เพราะฉะนั้นครับมันจึงทำให้ผมเสียทั้งเวลาใจก็พังนะฮะโดนทำลายนะครับจากการที่เราแพ้ชนะแพ้ชนะและพอร์ตเราก็มีปัญหาเสียเวลาไม่พอเสียใจไม่พอนะฮะต้องเสียเงินทุนที่มีไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอยากให้เรานะครับได้ get เรื่องนี้แบบเห็นภาพจะจะไปด้วยกันจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าไอ้คำว่าการคุมความเสี่ยงอย่างเป็นระบบเนี่ยนะฮะมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถอยู่รอดในระยะยาวได้ยังไงครับ ผมมีตัวอย่างมาให้ สอง ตัวอย่างนะครับ ในตารางแรกเนี่ยก็คือเป็นตารางที่มีการคุมความเสี่ยงอย่างเป็นระบบนะฮะผมเอาตัวอย่างนี้มาให้ดูก่อนนะมาดูกันนะครับว่าการที่เราคุมความเสี่ยงอย่างเป็นระบบอ่ะอย่างอันแรกเนี่ยนะครับใช้ความเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อรอบนะเดี๋ยวผมกำหนดเงินทุนขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่น เหรียญละกัน ความเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็คือ หนึ่งร้อย เหรียญถูกต้องไหมทีนี้เรามาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางเนาะเป็นออเดอร์แล้วกันนะฮะก็คือเข้าเทรดในคู่ทองคำนะครับ buy อันนี้ sell เนาะมีอันนี้ก็คือ อาร์ ก็คืออัตราความเสี่ยงต่อกำไรที่เราได้รับนะฮะช็อตนี้เราใช้ความเสี่ยงไปนะครับ คือทุกไม้เลยใช้ความเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ตรงนี้แพ้ใช่ไหมครับ แพ้ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะพอร์ตเราต้องต้องเป็นยังไงครับ ก็คือต้องติดลบ หนึ่งร้อย เหรียญใช่ไหมฮะ ต้องติดลบ หนึ่งร้อย เหรียญ จังหวะนี้แหละครับ ใช้ความเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมเลยครับ ก็จะติดลบอยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญเช่นกันเห็นไหม จังหวะที่ชนะล่ะ ชนะมา สองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจังหวะนี้ครับ เราเก็บระยะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า ทีนี้ก็คือบวกมา สองร้อย เหรียญนะ จังหวะนี้แหละครับ ลบครับ ลบแค่ หนึ่งร้อย เหรียญเท่านั้น มาถึงไม้นี้ครับ ชนะมา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราเสี่ยงไป หนึ่งร้อย เหรียญ แล้วเราถือระยะกำไรนะครับ จนกำไรเกิดขึ้นในพอร์ต สองร้อยห้าสิบ เหรียญ เราจึงปิดกำไรนั่นเอง เราก็บวกมา สองร้อยห้าสิบ เหรียญครับ แล้วหลังจากนั้นพอร์ตเราเห็นไหม ต่อให้เรานะครับ จะมีการแพ้เนี่ยแพ้ไปถึงเท่าไหร่ครับ หนึ่ง สอง สาม ไม้นะครับ และชนะแค่ สอง ไม้เท่านั้น พอร์ตเราก็ยังเป็นบวกได้ นี่คือการที่เราใช้ความเสี่ยงอย่างเป็นระบบ และถ้าเราทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะมีการแพ้แบบนี้เรื่อยๆ และก็มีการชนะสลับไปสลับมาเรื่อยๆ แต่ถ้าเรายังใช้ความเสี่ยงเท่าเดิมทุกครั้งครับ ผมอยากให้ทุกคนเห็นนะ เนี่ยฮะ อาร์ อาร์ เนี่ยก็คือจังหวะนี้บวกมา สี่เปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ได้ครับ จังหวะนี้เราแพ้ และต่อให้เราจะมีการแพ้อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเนี่ย จังหวะมันจะมีตลาดที่มันตรงกับเทคนิคเราอยู่แล้วนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราเป็นแบบนี้นะ สิบสาม ออเดอร์แรกครับ เราแพ้มากกว่าชนะซะอีก เราแพ้ไปถึง เจ็ด ไม้ เราชนะมาแค่ หก ไม้เท่านั้น ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ความเสี่ยงอย่างเป็นระบบ เชื่อไหม ใจเราเนี่ยมีโอกาสจะเสียได้นะครับ ใจมันพังเนี่ยนะครับ และเราก็จะไม่เชื่อมั่นในระบบเทรดของเรา ก็จะทำให้เราไม่อยากจะทำตามระบบครับ มีโอกาสจะถือไม่ตามแผนหรือใช้ความเสี่ยงที่เกินไปหรือเปลี่ยนเทคนิคเลย แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นครับเป็นไงฮะ นี่ครับ จังหวะตลาดที่ชนะต่อเนื่องก็จะมาถึงครับ เพราะตลาดนี้มันก็จะมีทั้งช่วงที่เป็นยังไงครับ เนี่ยครับ อย่างกราฟที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย มันก็มีทั้งช่วงที่เป็น sideway แบบนี้ sideway นะครับ แล้วก็เป็นเทรนที่ชัดเจนแบบนี้ หรือเป็นช่วงที่มีการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง แล้วก็มีการ sideway แบบนี้ นั่นหมายความว่าสภาวะตลาดที่เปลี่ยนไปครับ ก็มีโอกาสจะทำให้การแพ้หรือชนะของเราครับ มันก็เปลี่ยนไปเช่นกัน แต่ถ้าเรายังคุมความเสี่ยงตามแผนแบบนี้ มันจะมีช่วงที่ตลาดแบบเนี้ยครับ ชนะต่อเนื่องแล้วกลับมาแพ้ชนะแพ้ชนะสลับกันไป แล้วอัตราการเติบโตของพอร์ตเรามันจะเป็นอย่างนี้ครับ ชนะ ชนะ แพ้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  นะครับ มันจะเป็นขั้นบันไดแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ เวลาย่อครับจะย่อแค่นิดเดียว แล้วก็ย่ออีก ย่ออีก และเวลาขึ้นจะขึ้นแบบนี้ แบบนี้ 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 แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ นี่คือถ้าเราคุมความเสี่ยงอย่างเป็นระบบนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ นี่ผมสรุปมาให้ดูนะครับ ตัวอย่างนี้ก็คือ ห้าสิบ ออเดอร์ เทรดไปเทรดมาครับ สรุปแล้วเนี่ย อัตราการชนะเนี่ยนะครับ ห้าสิบ ไม้เราชนะไป สามสิบสาม ไม้ เราแพ้ไป สิบเจ็ด ไม้ พอร์ตเราบวกอยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งก็กลับมาเป็นบวกอยู่ดี แล้วเรามาดูกันครับว่า เฮ้ย นี่คือการทำตามระบบนะ แล้วถ้าเราไม่ทำตามล่ะครับ จะเป็นยังไง อ่ะ มาดูตารางนี้ ตารางนี้ครับ คุมความเสี่ยงตามใจเรา เหมือนเดิมเลยฮะ เนี่ยฮะ ความเสี่ยงเนี่ย อันนี้ หนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะฮะ ในความเป็นจริงเป็นยังไงครับ บางคนใช้เกิน สิบ บางคนใช้ทีละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สูงมาก หนึ่งถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้ fix อย่างเป็นระบบนะ เรามาดูครับ ไม้ที่หนึ่งเราจะใช้ความเสี่ยงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ เวลาแพ้เป็นไงฮะ แพ้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง เหมือนเดิมครับ จังหวะนี้ เฮ้ย อยากจะได้คืน รอบนี้ใช้ความเสี่ยง สองเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ท่านี้ท่าถนัดยังไงก็ต้องมานะ เข้าไปปุ๊บ ลบไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ไม่นะครับ แล้วทีนี้มาเทรดนี้ครับ โอเค เดี๋ยวใช้ความเสี่ยง สองเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมแล้วกัน ถ้าชนะก็เป็นไงครับ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง ก็คือก็บวกมาเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่พอร์ตบวกมา สี่เปอร์เซ็นต์ นะ จังหวะนี้บวกมา สี่ร้อย เหรียญนะครับ นี่ จังหวะนี้ลบ สองร้อย นะ จังหวะนี้ลบ หนึ่งร้อย ครับ มาดูนะ เออ มันกลับมาชนะได้เว้ย มาถูกทางแล้ว จังหวะนี้ถ้าถนัดถ้าสวยข่าวก็ confirm ต้องขึ้นแน่นอนใช้ความเสี่ยงไปเลย สี่เปอร์เซ็นต์ ซัดเข้าไปนะครับ กำไรที่ได้มา หายไปอีกแล้ว เฮ้อ มันยังได้อยู่ เฮ้ย อื้อหือ จังหวะนี้โดนหลอกแล้ว โดนหลอกอีก จังหวะนี้ต้องมาแน่นอน ชนะแน่ๆ ถ้าไม่เข้ารอบนี้ บอกเลยว่าพลาด เข้าไปเลย สี่เปอร์เซ็นต์ ลบไปอีก สี่ร้อย จังหวะนี้ โอ้โห ยังอยากได้คืนลบไปอีก ใส่ไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มาถึงตรงนี้พอร์ตลบไปแล้วนะ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ จากพอร์ต หนึ่งหมื่น นะครับ เนี่ย ตัวอย่างเดิมเลย แล้วเป็นยังไงครับ ขาดความมั่นใจ อืม พอร์ตหายไปขนาดนี้ ใช้ความเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ลองดูว่าจะชนะไหม อ่า ชนะครับ ในอันถัดมา เดี๋ยวลองอีกนิดนึง ชนะอีกแล้ว แสดงว่าเรากลับมาได้แน่นอน ไม้ถัดไปเป็นไงครับ ไม่ต้อง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ น่าจะมีเหตุการณ์ที่ใครก็น่าจะบางคนอาจจะเคยเป็นแบบผมนะครับ ไม่ต้อง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้ว จังหวะนี้พอร์ตเราต้องโตและกลับไปกำไรทันที อาร์ หนึ่งต่อสอง ถ้าชนะเทรดนี้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อย่างเยอะ แต่ลืมคิดตอนแพ้ครับ ซัดไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านี้ท่าถนัดครับ กลายเป็นว่า เป็นไงฮะ ตอนบวกบวก สองร้อยห้าสิบ บวก สองร้อย ลบทีลบ ห้าร้อย ครับ โอ้โห เป็นไง เฮ้ย มันต้องได้ดิ ต้องกลับมา ห้าร้อย อีกรอบหนึ่งครับ ใช้ความเสี่ยงไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะนี่คือท่าถนัดของเรา เรียบร้อยไหมฮะ เรียบร้อยมาถึงตรงนี้ โอ้โห ทุกคนลองจินตนาการดูนะครับ ไม่รู้ใครเคยเจอสถานการณ์นี้ไหม แต่บอกได้เลยว่าผมเองนะครับ เคยผ่านเรื่องนี้มาแล้วเต็มๆเลย พอมาถึงตรงนี้ครับ โอ้โห พอร์ตติดลบไปแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ รู้ไหมครับ สิ่งที่ผมจะรู้สึกตอนนั้นคือ โอ้โห งานมาแล้วนะครับ พอร์ตเราจะกลับไปได้หรือเปล่า เทคนิคที่เรามีตอนนี้มันจะยังอยู่รอดในตลาดได้จริงๆเหรอ เราขาดอะไรบางอย่างไปไหม เนี่ยครับ ไอ้สิ่งที่ผมบอกว่าช่วงเวลาที่เราเทรดมาเนี่ย เราเสียเวลาไปแล้วใช่ไหมในแต่ละวัน แน่นอนครับ เราเริ่มเสียใจครับ ขาดความมั่นใจครับ ขาดความเชื่อมั่น ทีนี้ครับ เอ๊ะ จังหวะนี้จะเข้าเท่าไหร่ดีนะ ไม่กล้าเข้าเยอะละ กลัวแพ้ ความเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน โอ้โห เทรดนี้ดันสวยซะด้วย ชนะ สี่เปอร์เซ็นต์ จริงๆด้วย ชนะมานะครับ เนี่ย อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสี่ นะครับ นี่นะ เทรดต่อมา เออ ลองอีก ถ้าเกิดว่าชนะจังหวะนี้แสดงว่าจังหวะนี้เรากลับมาได้ เฮ้ย ชนะจริงๆ มาแล้วความหวังใหม่เกิดขึ้น นี่คือการทำตามความมั่นใจนะครับ ทำตามใจเรานะ จังหวะนี้ต้องได้คืนครับ ใช้ไปเลยความเสี่ยง สิบเปอร์เซ็นต์ กะว่า เนี่ย เราเทรดมาตรงนี้ใช่ไหม เทรดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ลบไปแล้ว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าชนะเทรดนี้รอบเดียว อาร์ หนึ่งต่อสอง กำไรเลย กำไรเลยท่านี้ท่าถนัด rejection ต่างๆ นานา โอ้โห นี่มันตรงคอนเซ็ปต์ทุกอย่าง ไป overtrade ไปเลยครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต ปั้งเข้าไป ติดลบไปเลยครับ หนึ่งพัน เหรียญครับ ไม่ยอม cut loss นะครับ เลื่อน stop loss ต่างๆ เพราะว่าแพ้มาเยอะไม่อยากจะแพ้อีกแล้ว กลายเป็นว่าพอร์ตติดลบหนักเลยฮะตอนนี้ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เป็นไงฮะ เฮ้ย มันต้องกลับมาดินะครับ งั้นขอลองทีนี้มั่นใจมาก ไอ้คำนี้ต้องระวัง ใช้ความเสี่ยงอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ลบไปอีก ห้าร้อย ครับ ทุกคนลองดูครับว่าถึงตรงนี้นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นครับ ถ้าเราทำตามใจไม่ทำการ เอ็ม เอ็ม ตามระบบนะครับ ความมั่นใจหายไปแล้วแน่นอนนะฮะ หนึ่งอย่างเลยคืออยากจะเปลี่ยนระบบแล้ว และสุดท้ายครับ โอ้โห ขอพักการเทรดสักหนึ่งสัปดาห์แล้วกันนะ เพื่อให้ใจมันกลับมาที่เดิมให้ได้ก่อน เคยเป็นไหมครับ ผมเนี่ยเป็นประจำนะฮะ ในช่วงก่อน ช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็พักไปครับ เคยเป็นไหม พอไม่เทรดเท่านั้นแหละ ชนะอีกแล้ว ชนะอีกแล้ว พอไม่เทรด เฮ้ย กราฟ ขึ้นอีกแล้วเหรอ เฮ้ย จังหวะบิ๊กไว้แบบนี้ พอไม่เทรด ขึ้นเหรอ โอ้โห ขึ้นจริง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พระเจ้าแกล้งเราหรือเปล่า นะ ไม่ใช่นะครับ ทีนี้ครับ พอเราหยุดบ้าง ไม่เทรดบ้าง มันจะมีหนึ่งช่วงครับ ที่มีโอกาสสูงมากที่จะพลาดโอกาสไป ก็คือตลาดมันมีทั้ง sideway แล้วก็เป็นเทรนใช่ไหม ถ้าเราเทรดตามเทรนตลอด เฮ้ย มันจะมีจังหวะที่กราฟเป็นเทรน แล้วเราเทรดยังไงก็ชนะครับทุกคน แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะไม่ได้เทรด หรือบางคนเปลี่ยนเทคนิคไปแล้วครับ เพราะว่าเจอ sideway เมื่อกี้ กลายเป็นว่าฉันแพ้แพ้แพ้ งั้นเลิกใช้เทคนิคนี้ ไปใช้เทคนิคใหม่ แทนที่จะชนะติดต่อกันแบบนี้เป็นสิบไม้ เกิดอะไรขึ้นครับ พอเปลี่ยนปุ๊บ ก็ไปรับค่า error ของระบบใหม่ เพราะอยากจะได้ระบบที่มันชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องบอกว่าในตลาดนี้ไม่มีหรือไม่มีครับ ไม่มีนั่นเองนะฮะ แล้วมันก็จะมีอีกบางคนนะครับ โอ้โหมา งั้นลองลดความเสี่ยงก่อน ค่อยๆปั้นพอร์ตขึ้นมา เคยเป็นไหม ค่อยๆปั้นพอร์ต ค่อยๆปั้นพอร์ต อู้ชนะมาต่อเนื่องเลยนะครับ จังหวะนี้ชนะติดกันเป็นสิบไม้พอร์ตเนี่ยกลับมาเลย พอร์ตกลับมานะฮะ มาดูว่ากลับมาเท่าไหร่เนี่ย สมมุติว่าเริ่มชนะติดต่อกัน และใช้ความเสี่ยงรอบละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าฮิวใจตัวเอง โอ้โห นี่เลยครับ ชนะติดกันมา สิบ กว่าครั้งครับ เทพเจ้ายังบวกมาครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือบวกมา สองพันหกร้อย เหรียญครับ เฮ้ย จากพอร์ตที่ติดลบไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ กลับมานะฮะ เหลือลบแค่ ห้าสิบ เหรียญเท่านั้น หรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดอะไรขึ้น ข้าเป็นดั่งพระเจ้า อ้าว มานะครับ ก็คือคนที่รู้สึกว่ามั่นใจว่า ก็เรารู้ความลับของตลาดไปแล้ว เทรดนี้ต้องมากำไรล้นพอร์ตแน่นอน ซัดไปเลยครับ เพราะเราปั้นจากนู่นจากลบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลับมา จะเท่าทุนแล้ว เทรดนี้แหละเป็นของเราใช้ความเสี่ยงไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้า แพ้นะครับ ลบไปอีก หนึ่งพัน เหรียญนะครับ เห็นไหม มันจะเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น โอ้โห ใจพังครับ เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย ทำแบบเดิมครับ ก็คือใช้ความเสี่ยงน้อยลงนะฮะ มากขึ้น สลับไปสลับมา จังหวะแพ้แพ้เยอะ จังหวะชนะ พอเทรด เฮ้ย บวกแล้วอ่ะ เออ บวกแล้ว บวกแล้ว บวกแล้วนะครับ แล้วก็ปิดก่อน เพราะว่ากลัวว่ามันจะกลับไปชนหน้าทุนหรือขาดทุนอีก ก็ได้ทีละนิดทีละหน่อย เวลาแพ้ครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง ชนะ อุ้ย จังหวะนี้ เบสเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อาร์ หนึ่งต่อสอง ครับ ใช้ความเสี่ยง ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกมา สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเป็นดั่งเทพเจ้าหนึ่งคน เคยเป็นไหมครับ จังหวะนี้ใช้ไปอีกนะครับ จังหวะนี้ใช้ไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกมาเท่าไหร่ครับ บวกมาอีก อันนี้ใช้ไป นี่เป็นสองแล้วกันนะครับ ใช้ไปบวกมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็บวกมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จังหวะนี้บวกมาอีกนะครับ จังหวะนี้อาจจะปิดก่อนได้มาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณว่าเทรดนี้ครับ มีโอกาสสูงมาก ถ้าเราเอาความมั่นใจมาใช้เหมือนเดิม เฮ้ย โห รอบนี้ มาแน่ ใช้ความเสี่ยงยัดเข้าไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห กำไรที่ได้มาก็หายไปอีก แล้วก็ขาดความมั่นใจอีก เพราะว่าพอร์ตติดลบไปเยอะแล้วนะครับ จากจะขึ้นมาบวกติดลบไปเยอะแล้วนะครับ วนลูปอย่างนี้ครับ โอ้โห เริ่มชนะติดกันเมื่อไหร่ เป็นไงฮะ overtrade เมื่อนั้น แพ้ติดกัน overtrade เข้าไปอีก นี่ กลับมาชนะติดกัน อืม ความเสี่ยงนี้มันต้องมีเรา นะ เราต้องกลับมาได้ กลายเป็นว่า เทรดไปเทรดมาครับ พอร์ต เห็นไหม ต่อให้อัตราการชนะครับ จะมากกว่าการแพ้นะฮะ เนี่ยมาดูว่าสรุปแล้วครับ ตารางเนี่ย เราก็ชนะเยอะกว่าแพ้เหมือนเดิม ชนะไป สามสิบสอง ไม้ แพ้ไป สิบแปด ไม้นะครับ พอร์ตเราก็ติดลบไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะคือต้องบอกว่าถ้าเรายังเลือกใช้ความเสี่ยงตามใจนะครับกำไรเนี่ยคือจะเป็นแบบนี้เลยมันจะสวิงไปสวิงมานะถ้าเราขึ้นสูงมากก็ย่อลึกมาก แบบนี้ครับจะมีผลในระยะยาวอย่างแน่นอนก็ฝากเรื่องนี้เอาไว้นะครับนะเพราะว่าบางคนเนี่ยกระโดดออกจากระบบนี้ไปตั้งแต่การแพ้ต่อเนื่องกันแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าพอร์ตหายไปเยอะเกินไปวันนี้เราไม่จำเป็นต้องไปเจอเองครับให้เราได้ลองเห็นโมเดลนี้ให้ชัดนะครับว่าการทำตามใจกับการเทรดตามระบบครับคือเราเทรดทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรารู้สึกเหมือนมันจะช้าใช่ไหมแต่เราลืมคิดว่าไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ชนะขึ้นไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ชนะขึ้นไปครับเวลาย่อมันย่อแค่นี้ย่อแค่นี้ย่อแค่นี้แต่เวลาที่มันชนะมันก็ย่อประมาณนี้มันไม่ได้มันเด้งขึ้นย่อลงเด้งขึ้นเด้งขึ้นย่อลงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สรุปแล้วถ้าในระยะยาวครับมองไปที่ระยะยาวนะเราก็บวกมาตั้ง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่บางคนครับโอเคเห็นกำไรจังหวะระยะสั้นฉาบฉวยไปนิดนึงนะครับก็คือเฮ้ยจังหวะนี้บวกเยอะนะฮะลบเยอะลบน้อยลบมากสลับไปสลับมานี่ครับขึ้นไปอย่างเงี้ยคุณเคยเห็นไหมวันที่เคยบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคยเป็นไหมครับเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมาสรุปนี่นี่นี่นะครับแล้วก็เปลี่ยนระบบหรือหยุดเทรดนะครับเรื่องนี้ครับจะไม่เกิดขึ้นกับเราถ้าเราเข้าใจการ Money Management หรือการคุมความเสี่ยงนั่นเองนะครับทุกคนครับก็ฝากเอาไว้นะฮะสำหรับเรื่องของการบริหารความเสี่ยงอย่างเป็นระบบนะครับและเราจะไปถึงเป้าหมายได้ไวกว่าที่เราคิดไว้อย่างแน่นอนนะครับนะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับทุกคนก็จบเรียบร้อยครับแล้วเจอกันที่คลิปวิดีโอถัดไปนะครับ